สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมครับเซลล์หนุ่มที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผม เราอย่าช้ากันเลยไปเจอกับตัวเขาเลยดีกว่านะครับกับ Toyota Camry ครับผม 2.0 ตัว G นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปในรุ่นนะครับปี 2018 นะครับเป็นหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับดูสิครับว่าสวยขนาดไหนนะครับผมด้วยดีไซน์ของ Toyota นะครับผมดีไซน์กระจังหน้าให้เข้ากับโคมไฟหน้าชุดใหม่ เรียวๆนะครับดูแล้วสปอร์ตปราดเปรียวมากเลยนะครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์และ Daytime Running Light ในตอนกลางวันเห็นชัดเจนนะครับผมมาพร้อมกับล้อครับ อัลลอยขอบ 16 นิ้วนะครับ ขอบ 16 นิ้วนะครับลายแม็กก็สวยงามนะครับส่วนกระจกข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับผมเป็น LED นะครับเป็น LED พร้อมกับเลนส์กระจกนะครับเลนส์กระจกเนี่ยตัวนี้จะมีระบบ Blind Spot นะครับ Blind Spot หมายถึงว่า เวลามีรถเข้ามาในมุมอับของเรานะครับ ไฟสัญญาณตัวนี้เนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาเป็นไฟสีแดงขึ้นมานะครับกล้องซูมนิดนึงโอเคนะครับเพื่อบอกให้เรารู้ว่ามีรถมาด้านข้างเรานะครับจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับเนี่ยเห็นไหมครับความสำคัญที่ Toyota เขาใส่ใจในตัวคุณนะครับผมอันนี้เรามาดูภายในกันครับผมสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะครับภายในจะเป็นสีดำ ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตนะครับนะฮะ <clears throat> มีปุ่มฟังก์ชันมากมายนะครับซึ่งก็ใช้งานไม่ได้ยากนะครับคนไทยก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับแล้วเราเริ่มจากที่ประตูข้างแผงประตูข้างก็จะเป็นชุด control กระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับนะฮะแล้วก็จะมีปุ่มปรับกระจกนะครับซ้ายขวาเราสามารถปรับได้มี memory เบาะให้2ตำแหน่งนะครับผมสำหรับคนขับนะครับก็สามารถจะ memory ไว้เลยนะครับเวลาเราขึ้นมานั่งบนตำแหน่งของเราแล้วเนี่ยเราก็กดไปที่เลข1มันก็จะทำการปรับ ที่เราตั้งเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction ครับ จับกระชับมือมากเลยนะครับ ก็หุ้มด้วยวัสดุหนังนะครับดูแล้วภูมิฐานหรูหรามากมายนะครับส่วนแผงแดชบอร์ดด้านตรงกลางก็เป็นแผงจอแบบใหญ่ซึ่งทาง Toyota เขาบอกว่าเขาดีไซน์ตัวนี้เนี่ยดีไซน์ออกมาเป็น คล้ายๆตัว Y นะครับลองดูนะครับ เขาบอกว่าดีไซน์ตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้เวลาเราขับรถเนี่ยไม่ต้องละสายตาจากหน้ารถมากเท่าไหร่เพียงแค่ใช้หางตาเหลือบไปมองนิดนึง ก็สามารถที่จะมองเห็น สิ่งต่างๆที่แจ้งเตือนบนนี้นะครับเนื่องจากแผงแดชบอร์ดเนี่ยจะมีการเอียงเข้ามาหาตัวคนขับนิดนึง คล้ายๆคล้ายๆกับ cockpit ของเครื่องบิน นะครับ ส่วนตัวเรือนไมล์ก็เป็นตัวเรือนไมล์แบบเรืองแสงนะครับมองเห็นชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับมีระบบฟังก์ชันต่างๆแจ้งเตือนอยู่ที่จอ มอนิเตอร์ตรงกลางนะครับโอเคส่วนตรงกลางนี้นะครับก็จะมี ที่ชาร์จ wireless charge นะครับผมสามารถวางมือถือลงไปที่ตรงนี้ได้เลย โดยไม่ต้องเสียบสายนะครับ มันก็จะชาร์จให้เลยนะครับ ปุ่ม power outlet อะไรต่างๆ ก็มีให้ครบนะครับ ส่วนเรื่องเกียร์ เกียร์นี่ก็สามารถเล่นได้ 2 ระบบนะครับ ทั้งเป็น ธรรมดาแล้วก็สามารถปรับมาที่โหมดสปอร์ตตัว S นี่นะครับจะมีฟังก์ชันบวกลบนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนิดนึงนะครับเราก็เลื่อนมาที่ D D นี่คือปกตินะครับ ถ้าเราอยากจะอารมณ์สปอร์ตหน่อยเราก็ผลักเข้าหาตัวนะครับ จะขึ้นไฟตัว S เวลาจะเพิ่มเกียร์ก็ไปที่บวกนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 6 เกียร์นะครับ Camry ตัวนี้นะครับ เราก็เพิ่มไปเวลาลดเกียร์เราก็ลดลงมา 6 5 4 3 2 1 กลับไปที่ D นะครับ สะดวกสบายมากเลยครับผม พร้อมกับที่วางแก้วน้ำ2แก้ว มีระบบโฮเบรกนะครับ เวลาเราติดไฟแดงเนี่ย บางทีเราใส่เกียร์ D ไว้เนี่ย เราไม่ต้องเหยียบเบรกไว้ เรากดที่ปุ่มตัวนี้เนี่ย เราก็ปล่อยเท้าได้เลย แล้วก็เวลาออกตัวเนี่ย ระบบตรงโฮเบรกเนี่ยก็จะเลิกทำงานโดยอัตโนมัติเข้าสู่โหมดปกตินะครับ แล้วก็มีระบบเบรกไฟฟ้านะครับ สมัยใหม่แล้วนะฮะจะเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับจนจะไม่ใช่เป็นเบรกดึงมือหรือว่าเหยียบที่ขานะครับอำนวยความสะดวกมากมายเลย ส่วนเบาะนะครับ ทั้งคู่หน้านี่จะเป็นเบาะไฟฟ้าของคนขับนี่จะปรับได้ 8 ทิศทาง ส่วนคนผู้โดยสารตอนหน้าจะปรับได้ 6 ทิศทางนะครับ ผมสะดวกสบายมากๆเลยครับ นะฮะ หุ้มด้วยวัสดุหนังอย่างดี แล้วก็เป็นหนังแบบเจาะรูนะครับ เดี๋ยวให้กล้องซูมที่เบาะหน่อยนะฮะ ทำไมถึงต้องเจาะรูนะครับ เป็นข้อดีนะครับ เพื่อระบายอากาศไม่ให้เบาะเราอมความร้อนนะครับผมเวลาเราไปจอดตากแดดหรืออะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ตอนนี้มาดูทางด้านหลังบ้างครับผม ทางด้านหลังนี่แบบกว้างขวางมากเลยนะครับ มาดูนิดนึง เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งให้ดูนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมปรับตำแหน่งอยู่ที่ตัวผมขับจริงนะครับ ความสูงผมอยู่ที่ระดับประมาณ 172 เซนติเมตร พอมานั่งหลังแล้วเนี่ย ระยะห่างของ legroom เนี่ย เหลือเยอะมากประมาณ 3 กำปั้น สบายๆเลยครับนี่ครับจะนั่งหย่อนตัวลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าสบายมากๆนะครับ นี่แหละครับทำไมถึงผู้บริหารเขาถึงชอบนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่นั่งสบายให้ความนุ่มนวล ตรงกลางก็มีที่พักแขนให้นะครับ พร้อมกับช่องวางแก้วน้ำอีก 2 ช่องนะครับ ส่วนคอนโซลกลางตรงนี้มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ ซ้ายขวาก็ปรับเอาได้ตามใจชอบนะครับ แต่ยังไม่ได้เป็นดิจิตอลนะครับ พร้อมกับ power outlet อยู่ สองพร้อมกับช่องเสียบ USB ครับอีก 2 ช่องนะครับ สะดวกสบายสำหรับผู้นั่งตอนหลังนะครับ ตอนนี้มาชมที่ด้านหลังกันบ้างครับผมนี่ครับ ดีไซน์ลงตัวสวยงามมาก คือมัน match กับไฟหน้าที่เขาทำทรงเรียวมานะครับ ไฟท้ายเขาก็เลยทำเป็นทรงเรียวมาเหมือนกันนะครับเนี่ยฮะสวยงามมากๆทีนี้ก็มีมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะครับ พร้อมกับ ไฟตาแมวนะครับตอนกลางคืนนะครับ ก็เป็นไฟสะท้อนแสงเวลารถมาด้านหลังเนี่ยก็จะมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดท้ายนิดนึง <coughs> ฝากระโปรงท้ายเวลาเราเปิดนี่เราก็เปิดจากในรถก็ได้ หรือว่าจะเปิดจากนอกรถก็ได้นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นให้โดยอัตโนมัติ เด้งแบบ smooth นะครับ ไม่ได้เด้งแบบว่า ปึงปังอะไรอย่างนี้นะด้วยตัวโช้คตรงนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้มันเวลาเปิดขึ้นเนี่ยมันนุ่มนวลนะครับ แล้วก็คลุมด้วยพลาสติกสีดำตรงนี้เนี่ยเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะครับ เพราะปกติถ้าเป็นรถรุ่นที่เล็กกว่านี้เนี่ยมันก็จะเห็นโครงเหล็กของมันนะครับ ส่วนภายในครับก็กว้างขวางสามารถใส่ถุงก๊อฟได้ ผมว่าน่าจะประมาณสัก 3 ถุงสบายๆนะครับตอนนี้เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่มีอยู่ในรถนะครับ ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือครบเลยนะครับ แม่แรงอะไรครบเลย ส่วนยางอะไหล่ก็จะอยู่ด้านล่างแคมรี่นี่ดีอย่างครับ ยางอะไหล่เขาให้มาเป็นยางเป็นแม็กเลยนะครับ เหมือนกับตัวที่ใส่ในรถอยู่นะครับ เป็นล้อจริงเลยนะครับไอ้นี้ก็เป็นข้อดีนะผมในส่วนตัวเนี่ยผมไม่ชอบพวกรถสมัยใหม่ที่ว่า เครื่องมือเนี่ยเป็นชุดซ่อมยางอะไรพวกนี้
ถ้าผมมีงบ800,000
ครับ
ระหว่าง Accord กับ Camry อ่ะผมควรเลือกอะไรดี
ตรงนี้เนี่ยผมไม่บอกว่าคุณควรเลือกอะไร
แนะนำหน่อยครับ อ่า
คุณต้องถามตัวคุณก่อนว่าคุณชอบขับรถสไตล์ไหน
อ่า
ถ้าคุณชอบแนวสปอร์ตช่วงล่าง firm ๆหน่อย ผมแนะนำ Honda Accord ครับ แต่ชอบความนุ่มนวลนะครับ ไปเรื่อยๆ smooth ไปกับครอบครัวนะครับ ผมแนะนำ Camry ครับ นะฮะ
อ่า
นะครับ ใครสนใจรีบเลยครับ สายด่วนเข้ามาเลยครับที่ 083 222 2203 ย้ำอีกทีครับกับ 083 222 2203 ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ กับเซลล์หนุ่มที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ติดตามเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ไว้ครับ แล้วเดี๋ยวคุณจะเจออะไรกับสิ่งดีๆ ที่มีให้กับลูกค้าอยู่ตลอดเวลานะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ